อืม อะไรเนี่ย เฮ้ยจิ้งจกแหละ พ่อค้านี่มันอะไรเนี่ยเอาตังค์ของพวกเราคืนมาเลย
เฮ้ย นี่จะมากินฟรีของฉันเหรอมันจะอยู่ในแซนด์วิชได้ยังไงดูฝนดูฟ้าวันนี้เนี่ยจะขายของได้ไหมเนี่ยของก็ทำมาแล้วแซนด์วิชโบราณกับขนมเบื้องเนี่ย เฮ้ย โอ้ยปวดฉี่เหลือเกินแล้วไปฉี่ก่อนดีกว่าเฮ้ย อ๋อ เสร็จแล้วหาของไปขายดีกว่าเฮ้ย จิ้งจกพวกนี้นี่เฮ้ยหล่นมาไม่ดูตาม้าตาเรือเลยแกนี่ ของขายนี่ถ้าคนรู้แล้วก็ ไปดีกว่าอ่ะแซนด์วิชโบราณจ้า
นี่เราก็มาเที่ยวที่สวนดอกไม้นะ
สวนดอกไม้แล้วก็หิวอ่ะ
เริ่มหิวแล้วเนี่ย
ใช
ไปหาอะไรกินก่อนดีกว่า
่
แซนด์วิชจ้าเด็กๆเอาไหมแซนด์วิชจ้า
เฮ้ยนั่นไงแซนด์วิช
อ่ะหนูๆมาเลยจ้าแซนด์วิชไหมจ้าชิ้นละ5 บาทเท่านั้นเอง
เอ้ยได้เลย
ส่วนขนมเบื้องเนี่ยถุงละ20 บาท
นี่ครับ
เอาแซนด์วิชครับ
เอาแซนด์วิชเหรอ
แซนด์วิช
ได้แก่คนละ1 ชิ้นนะ
ใช่ครับ
เอาไปตังใส่ไว้ในถาดเลย โอเค ตังใส่ไว้ในถาดเลย
ครับ
ขอบใจมากนะจ๊ะหนูเฮ้ยเดี๋ยวพ่อค้าไปนั่งพักก่อนกินกันให้อร่อยนะจ๊ะ
ครับ ครับ
ครับ
น่ากินจังเลยเฮ้ยนี่มันแซนด์วิชพันใหม่หรือเปล่าเนี่ย
น่ากินจังเลยกินดีกว่า โอ้โหจริงด้วย
มีหางด้วย
อาจจะเป็นแบบแซนด์วิชไส้ใหม่ก็ได้
อร่อย อะไรเนี่ย เฮ้ยจิ้งจก
จิ้งจกมาจากไหนเนี่ย
ใช่
พวกเขาคนนั้นแน่เลย
เฮ้ยแซนด์วิชสกปรกไปเอาตังค์คืนดีกว่า
ได้ไปเอาเลย
พ่อค้านี่มันอะไรเนี่ย
เอาก็จิ้งจกไปจับมาเล่นทำไมเนี่ย
ไม่ใช่
มันอยู่ในแซนด์วิช
ใช่เอาตังค์ของพวกเราคืนมาเลย
เฮ้ย นี่จะมากินฟรีของฉันเหรอมันจะอยู่ในแซนด์วิชได้ยังไงฉันทำขายมา20
นี่
กว่าปีชื่อเสียงฉันนมนานฉันไม่ขี้โกงอะไรอย่างนี้หรอกไปเอาจิ้งจกมาจากไหนพวกแกนี่
เฮ้ย ตรงไหน
มันอยู่ในแซนด์วิช
เดี๋ยวฉันจะ
มันอยู่ในแซนด์วิช
แจ้งตำรวจจับเลยเฮ้ย
เฮ้ย
ไปดีกว่าเย้ไม่คืนเว้ยเฮ้ย
จ่ายไม่คืนตังค์ใช่ไหม เฮ้ยเจ้าข้าเอ้ยเจ้าข้าเอ้ยอย่าไปซื้อแซนด์วิชไส้จิ้งจกของลุงนั่นเฮ้ยแล้วไม่ยอมคืนตังค์ด้วยเฮ้ยไปเพื่อกลับ
ใช่อารมณ์เสียจริงเลย